ที่บ้านเราค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุอาสาสมัครสองมูลนิธินะคะทะเลาะวิวาทกันในพื้นที่ย่านวังทองหลางทีนี้ก็มีการโทรเรียกพวกมาเผชิญหน้ากันแล้วก็แจ้งความถึงโรงพักกันเลยนะคะ ภาพจากกล้องหน้ารถค่ะบันทึกเหตุการณ์ที่มีอาสาสมัครกู้ภัยสองมูลนิธิยืนเผชิญหน้ากันแบบนี้หลังจากสมาชิกบางส่วนได้กระทบกระทั่งกันก่อนจะมีการเรียกให้ฝ่ายตัวเองมาสมทบเพิ่มเติมก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางในข้อหาทำร้ายร่างกายเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นอีกแล้วนะสองมูลนิธิทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวถึงขึ้นถึงขึ้นโรงพัก
ครับ
ทีนี้ล่าสุดนายชัยวุฒิค่ะแสงสุขสว่างอายุสามสิบหกปีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูวังทองหลางเดินทางมาให้ปากคำที่สน.วังทองหลางโดยยอมรับบอกว่าตนเคยมีปัญหากับคู่กรณีมาก่อนเนื่องจากย้อนกลับไปเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองคู่กรณีได้นำคนเจ็บไปส่งคนละโรงพยาบาลกับที่ญาติของคนเจ็บเนี่ยบอก
อืม
เนื่องจากสิทธิการรักษาอยู่อีกโรงพยาบาลหลังจากนั้นญาติก็ติดต่อมูลนิธิไม่ได้จึงติดต่อมาทางมูลนิธิร่วมกตัญญูให้นำคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษาหลังจากนั้นหนึ่งในคู่กรณีก็ได้โพสต์ด่าตนผ่าน เฟซบุ๊ก จนล่าสุดค่ะมาเจอกันเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะวิวาทกันโดยตนเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหูซ้ายแก้มซ้ายแผ่นหลังและน้องกู้ภัยที่มาด้วยกันก็โดนไม้เบสบอลตีที่ขาขวาด้วยซึ่งตนมองว่าปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งต้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาจัดการอย่างเด็ดขาดจัดโซนให้ชัดเจนไปเลยได้ไหมจะได้ไม่เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้ขึ้นนะคะไปฟังเสียงค่ะ
ทางญาติอ่ะ เขาติดต่อให้ผมไปย้ายให้หน่อย ไปย้ายจากอีกโรงพยาบาลที่เขาไปส่งมาส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็เลยมีปัญหา มันต้องให้ทางผู้ใหญ่ของศูนย์เอราวัณนะครับ จัดการโดยขั้นเด็ดขาดไปเลย เพราะว่า มันมีจดระบบถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว และรถรถเขาวิ่งกันเพียงพออยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่สมควรที่ขึ้นมา เพิ่มอีกมูลที่หนึ่งแล้วก็มาแบ่งแยกกันอย่างนี้
ขณะที่คุณพิมพ์ชนกปานกวงณอยุธยากรรมการอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูยืนยันนะครับว่าไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและขอไม่เจรจาไกล่เกลี่ยกับหน่วยงานกู้ชีพที่อยู่นอกระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้วย
ค่ะ
เพราะมองว่าหากปล่อยให้มีการเจรจาเนี่ยเรื่องมันจะจบกันบนโต๊ะแต่พอลงพื้นที่ไปเดี๋ยวมันก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันแบบนี้อีกนะฮะเขายืนยันจะไม่ไกล่เกลี่ยกับกู้ชีพที่อยู่นอกระบบการแพทย์ฉุกเฉินครับ